สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้บ่าวมันก็อยู่สวนใจกลางกรุงเทพนะทุกคน ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีสวนแบบนี้เนาะในกลางกรุงทุกคน เดี๋ยวพามาดูทุกคน อลังการมาก นี่ในกรุงเทพนะ ยังมีสวนสาธารณะแบบนี้ด้วยทุกคนดู นี่ ไม่เชื่อ โอ้โห ใจกลางสวนสีเขียวเนาะ ร่มรื่นดีเย็นสบายเลย ต้นโพใหญ่มาก นี่ก็เป็นตึกคอนโดดูทุกคน ความมืดเหมือนฝนจะตกทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูมุมนี้ มุมนี้ก็สวย โอ้ มีแบบนี้ด้วย เมืองไทยสุดอลังการ ว้าว อลังการมากเลย ข้างนี้ก็จะเป็นทางประตูน้ำ เซ็นทรัลเวิลด์จะอยู่ข้างนี้ทุกคน ด้านหน้านะ สกายวอล์กคนเดินเยอะเลย นี่ก็จะเป็นสวน โอ้โห เพิ่งเข้ามา ทุกคน ทำแบบนี้ด้วย สวย ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ สีเขียว เป็นสวนใจกลางกรุงเทพเลยทุกคน โอ้โห เหลียวทางนี้เห็นตึก ฟ้ามืดเหมือนฝนจะตกวันนี้ทุกคน นี่ โอ้โห สุดยอดเมืองไทย Thailand โอ้ สุดยอดเลย เมืองไทย ต้นไม้ใบหญ้า ร้อยมุมนี้ โอ้โห ดอกไม้สวยมาก โอ้โห คนเดินสกายวอล์กเต็มเลยนะทุกคน นี่ ประตูน้ำบ้างนะ โอ้โหความมืดอยู่ฝั่งนู้นน่าจะฝนตกแล้วด้วย อลังการ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเวิลด์คน ทางนี้ก็เป็น บิ๊กซีด้านลำลิทุกคน อลังการมาก สวนใจกลางกรุง สีเขียวอำลำ ดูเหมือนฝนจะตกนะทุกคน นี่กี่โมงกี่ยามแล้ว มืดแล้ว <laughs> 3 โมงบ่าย 3ทุกคน นี่ก็เป็น นี่สวน สนามหญ้า บึงบำบัด บึงหนองน้ำหลายอยู่นะ หลายจุดอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้เดินไปเนาะข้างใน ก่อน เดินรอบๆไม่เคยเข้ามาเนาะไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ ดอกไม้ก็สวยนะ ฝั่งประตูน้ำ สกายวอล์กเห็นไหมทุกคน กล้องมันไกลนะไม่เห็น โอ้ เป็นสวนใจกลางกรุงเลย ว้าว นี่คือ thailand ปาดสิโธ ไม้ใบหญ้า เสียดายเนาะ มืด ภาพไม่สวยเลย ถ้ามีแดดนี่น่าจะสวยเลย ต้นไม้ใบหญ้าน่าจะเขียวมากกว่านี้ ดอกอะไรนะ ดอกอะไร โอ้ เป็นสวนใจกลางกรุง เหมาะกับการพักผ่อน ขนาดยังไม่ได้เข้าไปข้างในนะทุกคน อันนี้แค่ด้านหน้าเฉยๆ ข้างหน้าฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ฝั่งเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ตรงนี้ นกเยอะเลย เดินสกายวอล์กก็เต็มเลย โอ้โห ว้าว ต้นไม้ปลูกเป็นแถวแบบนี้สวย เอาเนาะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวมันก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พบกันใน EP ต่อไปเนาะ สวัสดีครับ สบายดี บ๊ายบาย.